สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอดีมาทำธุระพาลูกสาวมาสอบแถว วัดธาตุทองนะคะ แถวเอกมัยก็เลยได้โอกาสที่จะมากราบไหว้ องค์พระที่วัดธาตุทองกันนะคะ นะคะ ได้โอกาสมาทำบุญล่วงหน้าก่อนเลยนะคะ ก่อนเดือนเกิดเดือนหน้านะคะ พอดีต้องมาสองวันนะคะ แล้วก็ได้ มากราบไหว้พอดีก่อนกลับนะคะ ไปไหว้พระกันค่ะ สวยงามมากค่ะทุกคน เดี๋ยวแม่เสี่ยงเซียมซีก่อนนะ เดี๋ยวแม่ขอเสี่ยงเซียมซีก่อนนะคะ ว้าวว้าวเลขอะไร เลขอะไรเอ่ยเพลงดูให้แม่เลขอะไร
สาม
โอเค ที่สามค่ะ หก ใดนะ เลขอะไรอะลูก
น่าจะหนึ่ง
ไหนอะหนึ่ง
ใช่ไหม
นี่สีเขียวไหมเหรอ
ไม่ใช่เอา
หมายเลขเจ็ดเหรอเจ็ดยี่สิบหกเหรอทำไมมีเขียวสองเขียวไม่เข้าใจ อ๋อ เมื่อกี้พูดไปตอนแรกอาจจะไม่ได้ยินนะคะเพราะว่าอยู่ติดริมถนนเสียงดังมาก ก็มาทำธุระแถวเอกมัยนะคะพาลูกมาสอบโหเสียงดังมาก เป็นวัดใหญ่วัดอารามหลวงนะคะในเขตกรุงเทพนะคะ กรุงเทพมหานครนะคะเป็นวัดใหญ่มากนะคะวัดธาตุทองติดกับสถานีเอกมัยนะคะลงสถานีก็เจอเลยนะคะวัดมาง่ายมากนะคะ มาจากสุทธิสารก็จะขึ้น เอ็ม อาร์ ที แล้วก็มาต่อ บี ที เอส นะคะ เนี่ยค่ะ ก็ได้มาทำธุระแถวนี้พาลูกมาสอบนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสอ่าเข้ามากราบไหว้พอดีเดือนหน้าจะถึงเดือนเกิดแล้วก็ได้มาทำบุญกราบไหว้ขอพรองค์พระก่อนนะคะเป็นวัดใหญ่มากวัดสวยนะคะแล้วก็มีด้านในอีก ค่ะ อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะคะก็มีทั้งโรงเรียนโรงเรียนใหญ่มากแล้วก็ เนี่ยค่ะแล้วก็มีด้านในก็จะเป็น อ่า วัด ชั้นด้านในอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็มีอาคารเรียนมีโรงเรียน ใหญ่มากมายนะคะในนี้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีติดกับโรงพยาบาลสุขุมวิทด้วยนะคะ ติดกับโรงพยาบาลสุขุมวิท โอเคเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู ด้านในนะคะส่วนด้านในเอ๊ะไม่แน่ใจว่าด้านในเรียกว่าอะไรนะคะเพราะว่าวัดเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นในส่วนของกราบไหว้ด้านใน นะคะเมื่อกี้ด้านนอกริมถนนนะคะ มาแล้วถึงแล้วนะคะตรงนี้เป็นส่วนของด้านในนะคะ ด้านในวัด มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ กราบท้าวเวสนะคะท้าวเวสสุวรรณ นี้เป็นส่วนของด้านใน น่ามาค่ะน่ามาทำบุญเป็นวัดใหญ่แล้วก็ร่มเย็นนะคะมีที่นั่ง พักร่มมากมายถอดไว้ลูก เห็นไหมคะอุ้ยร่มเย็นสวยงามมากนะคะ เดี๋ยวขอกราบ ไหว้ก่อน ถือให้แม่ ยังไม่ได้หยุดนะลูก ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ โอเค ก็ได้มากราบไหว้แล้วนะคะ แล้วก็สวยมากเป็นครั้งแรกนะคะ ที่เคยมา ไม่เคยมาเลยนะคะ เป็นเด็กกรุงเทพแท้ๆก็เพิ่งมา ครั้งแรกนะคะ วัดธาตุทอง โอเค บ๊ายบาย จบคลิปแล้วนะคะ
เอาถ่ายรูปปะเนี่ย